ทดอย่างนี้นะฮะทุกวันต้องกินข้าวกล่องนะคุณอยู่เวรเนี่ยคือจะออกไปกินข้าว อร่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณต้องกินข้าวกล่องหรือบางทีงานหนักไปออกไปกินข้าวไม่ได้ฝากเพื่อนซื้อเข้ามามีลิเคยกินข้าวดึกสุดนะคือลิตอนลิอยู่ปี4นะลิไปออกโรงพยาบาลข้างนอกโรงพยาบาล ข้างนอกอ่ะ ไม่อยากบอกชื่อโรงพยาบาลอยู่ออกโรงพยาบาลข้างนอกคืองานแบบคนไข้เข้ามาเรื่อยๆไม่รู้ว่ามาจากไหนนะฮะได้กินข้าวทีนึงคือประมาณ 4-5 ทุ่มอ่ะ คือข้าวเย็นไม่ได้กินนะคือเป็นแค่ปี4นะแล้วไม่อยากจะนึกภาพหมอคนอื่นนะเขาอยู่อย่างนั้นทุกวันเขาจะแบบ เจอยังไงเนาะ ชีวิตมันก็หนักเหมือนกันนะฮะ เล่าให้ฟังเฉยๆหรอกเรียกร้องคะแนนสงสารนะฮะ นะอ่ะ ก็วันนี้ก็ เตรียมเพลงนะครับเตรียมเพลงใหม่มาร้องให้ทุกคนฟังนะฮะ มีเพลงใหม่ แต่ว่า ทุกคนรู้ใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหม รู้ว่าอะไร ใช่ถูกต้องนะฮะก็พอเป็นเพลงใหม่เนี่ยการร้องครั้งแรกเนี่ย มันจะตะกุกตะกักนิดนึง เนื้อเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่จำยากกว่าตำราเรียนนะฮะทุกคนจำไว้นะฮะ จำยากกว่าตำราเรียนอีกนะครับ ว่าแล้วอย่าเพิ่งขึ้นเพลงนะฮะ นี่ขอนึกท่อนขึ้นก่อนนะครับ ถ้าลิศร้องผิด ถ้าลิศร้องมั่วหรือลิศเงียบไป ช่วยกันร้องนะฮะแต่เพลงนี้ ฮะ อะไรนะ เพลงอะไรเหรอ เดี๋ยวขึ้นเพลงมาจะรู้เองแต่ว่าตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังนะฮะเพลงนี้ก็ตะกุกตะกักก็ ไม่ว่ากันเนาะเดี๋ยวเราไปฟังจริงๆงานหน้า <laughs> นะฮะไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ รู้จึงรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้จึงรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอ อยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรา มันมีบางอย่าง